กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนาย yuji กับ game Summoners War Chronicles กันอีกแล้วนะฮะ โดยคลิปในวันนี้นะครับผมผมจะมาทำการแนะนำวิธีการใส่โค้ดของฟรีนั่นเองนะครับ และยังเพิ่มเติมนะฮะแจกโค้ดอีกด้วย ซึ่งวิธีการใส่โค้ดนะฮะจะมีทั้งแบบ PC นะครับผม Android แล้วก็ตัว iOS เลย ซึ่งจะทำยังไงได้บ้างนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คลิปนี้สปอนเซอร์โดย Yada Game Center ครับ ครับเติมเงินเกมมือถือเกือบทุกเกม ราคาโคตรถูก ถูกจริง ๆ นะครับ ลองไปเทียบดูได้ งานดีเครดิตแน่น ลิงก์อยู่ใต้คลิปอ๋ออย่าลืมบอกว่ามาจาก yuji นะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ โดยเริ่มต้นนะฮะเพื่อนๆนะครับผมให้นำโค้ดที่ขึ้นอยู่บนทางหน้าจอนี้นะครับ เก็บเอาไว้ก่อนนะฮะผมเขียนลงไปในใต้ description ด้วยนะผมก็สามารถก๊อปเอาไปใช้ได้นะฮะซึ่งถ้าเกิดมีโค้ดใหม่ๆมาอัปเดต ถ้าผมก็จะทำการอัปเดตทางด้านใต้ description ด้วยเผื่ออันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะฮะเมื่อได้โค้ดมาแล้วนะฮะให้ทำการไปที่ตรงด้านขวาบนนะครับผมแล้วเสร็จแล้วก็กดไปที่ตรงฟันเฟืองนะฮะเสร็จแล้วนะครับผมให้กดไปที่คัดลอก ซี เอส Code นะฮะ Copy ไปเลยครับ เมื่อขึ้นอย่างนี้แล้วนะฮะกดคัดลอก ซี เอส Code แล้วนะครับให้เรากดไปที่ตรงโทรโข่งด้านซ้ายบนนี้นะฮะรูปจะประมาณนี้เลยนะครับ กดปุ๊บนะฮะมันจะมีหน้าต่างขึ้นมาตรงกลางนะครับผมให้เพื่อนๆทำการเลือกไปที่หัวข้อที่ชื่อว่าคูปองนะฮะกดเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกที่ว่าจุดแลกคูปองนะฮะจากนั้นนะฮะผมให้เราทำการวาง ซี เอส Code ที่เราเพิ่งทำการ Copy มาเมื่อกี้นี้เอาไว้ในช่องบนนะฮะจากนั้นนะผมให้เราทำการกรอกโค้ดที่เพื่อนมีใส่เข้ามาตรงช่องนี้เลยนะครับอ่าเมื่อใส่โค้ดแบบนี้เสร็จแล้วให้เราทำการกดใช้คูปองไปเลยครับตรงนี้นะฮะมันจะทำการบอกว่าให้เราทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการได้รับไอเทมนะฮะในที่นี้นะผมผมจะเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันนะฮะซึ่งเป็นตัวละครใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมานะผมก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ลูพินัสนะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้เพียงครั้งเดียวต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นเมื่อทำการเลือกเสร็จแล้วนะผมให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะกดใช้คูปองนะครับมันจะเขียนว่าคูปองนี้ถูกใช้ไปแล้วนะฮะให้ตรวจสอบล็อกอินเข้าเกมนะครับผมให้เราทำการเข้าไปที่ตรงกล่องจดหมายเลยฮะถ้าเกิดมันไม่เจอนะผมให้เราทำการเลื่อนไปที่ช่องข้างๆนะผมแล้วกลับไปที่ช่องเดิมนะฮะเพื่อนๆจะสังเกตว่านะครับผมจะได้รับของรางวัลที่ค่อนข้างดีมากเลยนะฮะใบสุ่มสกอร์ถึงเจ็ดชิ้นเลยนะครับผมตัว อี เอ็กซ์ พี Potion ธรรมดาเจ็ดสิบชิ้นนะฮะผมตัวเงินอีก เจ็ดหมื่น นะฮะตัว Rainbow Mon นะครับผมเก้าตัวระดับสามดาวนะผมแล้วก็ Rainbow Mon ระดับสี่ดาวสามตัวนะฮะกดรับทั้งหมดเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆมีโค้ดอื่นๆด้วยนะครับผมก็กดมาที่เดิมเลยนะฮะ ที่โทรโคงนะฮะ คูปองนะครับผมจุดแรกคูปองนะฮะ เข้าวาง ซี เอส Code เหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่นนะฮะ HNYEAR สองพันยี่สิบสาม นะฮะ อ่ะเรากดใช้คูปองเลยครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัว Lupinus เช่นเดิมนะฮะ เพราะเราเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ กดใช้คูปอง อ่า เรียบร้อยนะฮะ เราสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องเลยนะครับผม อ่า ดังเช่น five star Mon นะครับผม อ่ากดใช้คูปองนะครับ ก็เลือกเช่นเดิมนะผมเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่นะฮะ เสร็จแล้วเราไปตรวจสอบที่ในเกมนะครับ กดไปที่ด้านขวาทีหนึ่งนะผมแล้วกดไปที่ด้านซ้ายทีหนึ่งนะฮะ มันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ตัว เอช เอ็น วาย นะฮะ จะได้รับตัวเป็นลมหายใจแห่งชีวิต สองพันยี่สิบสาม ชิ้นนะฮะผม ส่วนตัว five Star Mon นะครับผมก็จะได้เป็นตัว Rainbow Mon นะครับผม สี่ ตัวนะฮะ แล้วก็ตัว Devimon หนึ่งตัวนะครับ อ่า เรียบร้อยนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีมากกว่านี้นะครับผมหรือว่ามีโค้ดใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็เอามาใส่ที่เดิมได้เลยนะฮะ ตรงวิธีนี้นะผมจะใช้ได้ในระบบตัว PC แล้วก็ Android เท่านั้นนะครับ ส่วน iOS ตรงนี้นะผมให้เพื่อนทำการ Copy ซี เอส Code มาเหมือนกัน เช่นเดียวกันเลยนะผมแต่ว่าเราเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนจากการที่เราทำการกดไปที่ตรงโทรโข่งนะฮะให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของตัว Summoners War Chronicles ซึ่งพอเข้ามาแล้วนะฮะให้เรากดไปที่แลกคูปองนะครับ ก็ทำการวาง ซี เอส Code นะฮะเอาไว้เลยนะครับผมในกรณีเป็นมือถือเนี่ยเพื่อนๆก็เปิดด้วยหน้าต่าง Safari Chrome หรืออะไรก็ได้นะครับผมกดไปที่ตรงนี้เลยนะฮะที่แลกคูปองนะครับ แล้วก็ตัวใส่โค้ดเอามาวางนะครับผมเอามาวางเลยนะฮะ แล้วก็ใส่คูปองเข้าไปอ่ะพอวางเสร็จแล้วก็ลองใช้คูปองดูเลยครับผม มันก็จะได้คล้ายกับตัวในหน้าโทรโข่งเลยนะฮะเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เพื่อนต้องการนะครับ ก็จะเป็นเอเชียลูพินัสนะครับผมแต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็อาจจะแปลนิดนึงนะฮะ ไอ้นี่นะครับผมก็คือเอเรียลนะฮะ อันนี้เวอร์เดไฮลูพินัสนะครับผมสำหรับคนไทยก็จะอยู่แถวๆนี้นะฮะผมลองดูนะฮะ กดลูพินัสนะครับผมแล้วก็กด use คูปองนะฮะ ปึ๊บ คูปองได้ถูกใช้งานแล้วนะฮะลองดูที่เกมนะครับ อ่ะลองกลับไปที่หน้าเกมดูนะฮะ เห็นไหมครับผมมาแล้วฮะเหมือนกันเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้กดไปที่ตรงโทรโข่งก็ตามมันก็ใช้งานได้นะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับผม มีโค้ดมากกว่านี้ก็ใส่ไปมากกว่านี้นะฮะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการใส่คูปองนะฮะ ใครถูกใจคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ See you again นะครับผมแล้วเจอปืนทุกคนนะครับ
Hi, hi, hi.